พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพเกิดจากการร่วมมือกันของอบจ.ศรีสะเกษและมีสปสช.เขต 10นะคะเป็นผู้สนับสนุนนะคะโดยจะได้สนับสนุนงบประมาณในส่วนของ ค่าชดเชยบริการกายภาพบำบัดค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการแล้วก็จะมีชดเชยในส่วนของศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการที่บ้านนะคะโดยในปีนี้ให้บริการทั้งสิ้น7โรงพยาบาลนะคะคือโรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลขุนหาญโรงพยาบาลไพบึงโรงพยาบาลราศีสไลยโรงพยาบาลพยุห์โรงพยาบาลขุขันธ์และโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยซึ่งโรงพยาบาลขุนหาญเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น 210,000 บาทโดยจะเป็นเตียง คนไข้นะคะ3ไกล ทั้งสิ้น4เตียงแล้วก็เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด10ลิตรจำนวน2เครื่องค่ะ
ก็วันนี้ถือโอกาสดีแล้วก็กราบขอบพระคุณ ไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านนายกอบจ.ที่ท่านได้ ให้ความกรุณาแล้วก็สนับสนุน ระบบกระบวนการดูแลขออนุญาตนำเรียนในส่วนของโรงพยาบาลขุนหาญว่าในส่วนของผู้พิการหรือผู้ที่เราดูแลผู้ที่ได้รับความพึ่งพิงเนี่ยเราก็ได้
คุณขวัญจันทรามีร่ม
พยายามที่จะดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่นะคะสิ่งที่เราต้องการ อยากจะเห็นก็คือในส่วนของชุมชนที่ไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ ชุมชนได้ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โรงพยาบาลขุนหาญได้มีโอกาสได้เข้าร่วมนะคะในส่วนของ การ เขาเรียกอะไรนะการประสานร่วมของกระทรวงพม.กับกระทรวงสาธารณสุข ตั้งศูนย์บริการผู้พิการนะคะศูนย์บริการผู้พิการทั่วไปของระดับอำเภอ ซึ่ง ของเราก็จะเป็นศูนย์ในการดูแลเปลี่ยนผู้พิการจากภาระให้เป็นพลัง เป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการศึกษาแล้วก็ส่งเสริมอาชีพให้มีอาชีพรายได้แล้วเราก็เป็นศูนย์เรื่องของการพัฒนาผู้พิการนะคะตอนนี้เรามีผู้พิการที่อยู่ใน ความดูแลของเราแล้วก็ได้มาร่วมทำงานกับเรา7คนที่7ท่านที่ได้รับ การส่งเสริมจาก การจ้างงานจากบริษัทแล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลเป็นผู้ที่พัฒนางาน แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเองก็มีอีก2คนเนี่ย2ท่านที่ ทำงานอยู่ที่ศูนย์ โรงงานขาเทียมค่ะเป็นผู้พิการตามโครงการของสมเด็จ ย่านะคะที่ท่านได้มีพระราชดำริของ เรื่องที่ต้องการให้ผู้พิการได้มาดูแลผู้พิการเอง เราก็ได้ดำเนินการเรื่องของขาเทียมมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ทุกๆปีก็ผู้พิการนี่ก็จะได้รับการฟื้นฟู
คุณโสภิตพันนาระยะ
เรื่องของการทำขาเทียมเขาก็กลับมาทำขาเทียมแล้วก็ซ่อมอุปกรณ์ต่างๆของเรื่องของขาเทียมโดยเฉพาะเรื่องของขาเทียมเกษตรอะไรต่างๆแล้วก็ซ่อมอุปกรณ์ แล้วก็ในส่วนของที่เราขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันก็คือการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงประคับประคองแล้วก็ผู้สูงอายุ ที่เราก็พยายามที่จะสร้างให้เมืองนี้เป็นเมืองสูงอายุค่ะให้รองรับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุเราตอนนี้ก็ประมาณในพื้นที่ของตำบล10ถึง 21% จริงๆก็เข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะทุกๆเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประสานร่วมในลักษณะของเครือข่ายทุกๆภาคส่วนเข้ามาจับมือร่วมกันผ่านการทำงานของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นโชคดีของขุนหาญทั้งตั้งแต่เรื่องของระดับจังหวัดก็มีทางสาธารณสุขจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านนายกอบจ.ที่ไม่เคยทิ้งเราเลยนะคะก็ในส่วนของขุนหาญท่านได้เข้ามาให้การดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือในกรณีที่เราเนี่ยเจอเรื่องของเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือเข้าถึงยากของผู้พิการต่างๆนะคะตรงนี้ก็ทำให้เราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนงานได้ผลงานพอสมควรแล้วก็เป็นที่ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของ คนขุนหาญโดยเฉพาะกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยได้รับการดูแล ก็เราก็ยังคงทำต่อไปแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่เราก็ได้รับการสนับสนุน รวมทั้งท่านก็มีดำรินิดนึงนะคะว่าเรื่องของให้เป็นศูนย์ซ่อมก็คงได้มาทบทวนแล้วก็ได้มาดูกันในเรื่องของการขับเคลื่อนว่ามันเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้เราจะจัดการอย่างไรค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณ ท่านนายกอบจ.แล้วก็ท่านรองนายกและท่านรองปลัดนะคะแล้วก็คณะอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ที่เราก็ได้มาคิกออฟและมอบเครื่องอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ จะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่ผู้ที่ จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะให้เขาได้ใช้ประโยชน์สูงสุด ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับปีแรกที่อบจ.นะครับ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพปีแรกเราก็ลงไปที่2 ล้านสปสช.ให้มา2 ล้านได้เงิน4 ล้านนะครับ เดิมทีนี่เงินตัวที่ให้ศูนย์ซ่อมเนี่ยมีแค่1.4 ล้าน แต่ว่าอีก200,000เนี่ยที่บอกว่าไปให้ในส่วนของศูนย์ที่จะซ่อมแต่หาเจ้าภาพไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยโอนเงินเข้าไปเป็น1.6 ล้านนะครับ เราคณะกรรมการของคณะกรรมการพิจารณาในส่วนของ ศูนย์ยืมคืนนี่ก็จะเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขเป็นประธานนะครับ เราก็เลย มีเกณฑ์ตั้งขึ้นว่า น่าจะมี limit ขั้นสูงสุดนะครับถ้าไม่มีสูงสุดเนี่ยมันจะให้มันจะค่อนข้างที่จะยากเพราะทุกคนต้องการนะครับก็เลย กำหนดว่าโรงพยาบาลศรีสะเกษไม่เกิน500,000โรงพยาบาลชุมชนไม่เกิน300,000แต่ถ้าโรงพยาบาลศรีสะเกษท่านก็ใส่มาเต็มครับ500,000ก็เลยว่า ท่าน <laughs> คุณหมอไม่ให้โรงพยาบาลอื่นเลยเหลือเงินมีแค่1.4 ล้านนะครับ ก็ ปีนี้เจียดกันนะครับเจียดกันก็ได้โรงพยาบาลอำเภอในชุมชนได้201,000โรงพยาบาลศรีสะเกษท่านใหญ่กว่าได้307,000นะครับ เรา ให้คณะกรรมการเพื่อกำหนดนะครับว่าโรงพยาบาลเนี่ยนักกายภาพจะกำหนดเองว่า อุปกรณ์ที่ท่านจะใช้ในส่วนของศูนย์ยืมคืนคืออะไรตอนแรกกำหนดไว้แค่20 13นะครับแต่มากำหนดเพิ่มเป็น21เนาะ แต่เมื่อวันก่อนไปที่โรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษว่า เตียงที่เป็นคล้ายๆถุงที่เขาฟอกไตท่านคุณหมอแล้วก็ทำเป็นเตียงลมไม่ต้องไปเสียบปลั๊กดังนั้นจะดีกว่าแล้วก็ ราคาถูกด้วย แต่ในการกำหนดของที่ศูนย์ยืมคืนไม่มีก็เลยว่า ถ้าใครเป็นคณะกรรมการไม่รู้ว่านักกายภาพของเราเป็นคณะกรรมการไหมท่านก็ไปเสนอเพิ่มเติมได้ว่าจาก21จะเอาตัวไหนที่เป็นศูนย์ยืมคืนที่มีความต้องการมากนะครับคือให้เรากำหนดเองแต่ต้องมีราคากลางที่จะซื้อนะครับที่จะซื้อว่าเท่าไหร่ ปีนี้นะครับปีนี้พิจารณานะครับท่านนายกให้เงินไปที่3 ล้านสปสช.ให้เงินมาอีก3 ล้านเป็น6 ล้านนะครับ ศูนย์ยืมคืนก็ตั้งอยู่ที่2 ล้านนะครับ อีก2 ล้านก็จะเป็นในส่วนของ ปรับปรุงสภาพบ้านคนพิการ ปีที่ผ่านมาได้แค่600,000 ไอ้800,000นะครับปีนี้ตั้งไว้ประมาณสัก44 หลังนะครับถ้าไม่ผิดนะครับก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประมาณล้านกว่านะครับล้านกว่าก็จะเป็นตัวที่นักกายภาพลงไปแล้วคีย์ข้อมูล นะครับแล้วก็อบจ.ก็จะเอาข้อมูลจากสปสช.โอนมาที่โรงพยาบาล คนได้มากที่สุดคือโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับครั้งแรกได้ไปกี่แสนไม่รู้นะครับ ล้านกว่าบาทเป็นพวกไม้เท้าพวกอะไรต่างๆนะครับที่มีก็เรียนในส่วนของโรงพยาบาลขุนหาญด้วยนะครับนักกายภาพท่านสามารถคีย์ข้อมูลเข้าไป เป็นรถเข็นเป็นอะไรมันจะมีแบบนะครับว่ามีกี่รายการในนั้น ท่านคีย์แล้วข้อมูลจะไปปรากฏที่สปสช.สปสช.ก็จะส่งข้อมูลมาที่กองทุนกองทุนก็จะโอนเงินให้ท่านเป็นไตรมาสไตรมาสนะครับไตรมาสที่4เนี่ยใช้ไป 200,000 กว่าปีที่ผ่านมาใช้2ไตรมาสนะครับเพราะว่ามันกระชั้นชิดและอีกตัวหนึ่งนะครับปีนี้ประมาณสัก 200,000 กว่า ที่เป็นให้กับนักกายภาพลงไปนะครับก็เป็นเคสละไม่เกิน150 บาทแต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ท่านลงไปท่านคีย์ข้อมูลเกินกว่านั้นสปสช.ก็ให้ท่านแค่150นะครับ เพราะบางโรงพยาบาลเนี่ย ท่านเอาจำนวนแล้วเอาเงินคูณเข้าไปเงินเป็นจำนวนมากแต่สปสช.ก็คำนวณให้ท่านแค่ ครั้งละ150ต่อเคสนะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของกองทุนนะครับ ปีนี้ จะมาขอความอนุเคราะห์ในส่วนของทางโรงพยาบาลเป็นศูนย์ซ่อมให้กับ ตัวอุปกรณ์ คนพิการนี่นะครับ ว่าแต่ว่าเราต้องมากำหนดก่อนนะครับว่า ศูนย์ซ่อมเนี่ยซ่อมแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรต่างๆก็อยู่คณะกรรมการแต่คงต้องขอความอนุเคราะห์เพราะปีที่ผ่านมาตั้งเงินไว้ 200,000 หาเจ้าภาพไม่ได้นะครับ โรงพยาบาลศรีสะเกษว่าจะทำ กลับไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกไม่เอานะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับก็เลยต้องโอนเงินออกแต่ปีนี้ก็จะลองนะครับว่าเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการไม่ว่าจะเป็นรถเข็นหรือเตียงอะไรต่างๆไปแล้วมันเสื่อมสภาพมันต้องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรต่างๆก็จะมีศูนย์ซ่อมที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้ วันก่อนไปที่โรงพยาบาล ขุขันธ์เนาะคุณหมอขุขันธ์นี่ 201,000 เหมือนกันนะครับขุขันธ์ซื้ออย่างเดียวคือเครื่องผลิตออกซิเจนทั้งหมดเลยนะครับก็ท่านผอ.บอกว่า ปีหน้าขอได้ไหมนะ ก็เลยท่านเรียนท่านผอ.ครับว่าท่านผอ.ว่า ขอได้ทุกปีนะครับแต่คนที่จะพิจารณาคือคณะกรรมการคือทางสาธารณสุขนะครับพิจารณาอบจ.เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการแต่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็จะให้ท่านรองก็คือท่านรองพิเชษฐ์แล้วก็จะมีในส่วนของ ผอ.โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับแล้วก็ผอ.โรงพยาบาลกันทรลักษณ์เนาะเป็นกรรมการนะครับแล้วก็มีนักกายภาพเป็นกรรมการ ทีนี้นะครับเราคุยกันเบื้องต้นนะครับว่า เราจะไม่หาร ปีที่ผ่านมาหารเท่ากันหมดแต่มันหารเท่ากันหมดก็คือความจำเป็นมันไม่เหมือนกัน บางโรงพยาบาลเหมือนขุนหาญนี่โรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็วันนี้ก็เป็นมอบพายุด้วยนะครับพายุก็ราคาเท่ากันนะครับ 201,000 นะครับก็เลยว่าน่าจะดูขนาดและดูปริมาณถ้าอย่างนั้นไปโรงพยาบาลบึงบูรก็ 201,000 ในขณะที่โรงพยาบาลขุขันธ์โรงพยาบาลอุทุมพรก็ 201,000 นะครับ มันน่าที่จะดูว่าความต้องการมันไม่เหมือนกัน ตัวนี้คือคณะกรรมการพูดนะครับผมไม่ได้พูดผมเป็นคณะกรรมการร่วมเฉยๆนะครับจะอยู่คณะกรรมการชุดใหญ่นะครับก็ฝากพวกเรานะครับกองทุนนี้เป็นเงินสปสช.กับอบจ.เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ คนพิการและก็คนที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับแล้วก็คนที่ มันมีสามกลุ่ม
สี่ค่ะ
ฮะ
จะมีผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุด้วย
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน
คุณภัทราพรสิทธิชัยค่ะ
ถึงเจ็บว่า มี
ใช่ค่ะ
ครับผม
อาจารย์แล้วก็จะเป็น ผู้พิการค่ะแล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่เป็นเรื่องสี่เป้าหมาย
ครับ คือ ในข้อที่เขาให้เงินมันมีหลายข้อนะครับแต่กองทุนมันเพิ่งตั้งปีแรกมันก็เลยยังไม่ได้ใส่เงินเข้าไปบางข้อยังใส่เลขศูนย์อยู่นะครับเหมือนกับที่ดูแลในส่วนของตัวเคสแต่ละเคสที่ฟื้นฟูผู้พิการ เราไม่มีราคากลางนะครับเราก็เลยยังลงตัวเลขตรงนั้นไม่ได้เพราะว่า วันนั้นมีกลุ่มที่เขา จะทำโครงการเพื่อที่จะไปดูแลในส่วนของการบำบัดนะครับ แต่โครงการที่ทำเข้าไปคือเป็นโครงการคล้ายๆตกลงแต่สปสช.บอกว่า โครงการที่จะขอกองทุนได้คือเคส by เคส ยกตัวอย่างโรงพยาบาลขุนหาญเนี่ยมีผู้พิการที่เข้ามาบริการเนี่ยเคสที่จะบริการเนี่ย มันเท่าไหร่ กายภาพหรืออะไรก็ได้ที่มันนอกเหนือจากกายภาพที่เขาจ่ายอยู่แล้วนะครับมันมีอาชาบำบัดที่เขาเสนอเข้ามาสปสช.บอกว่าอาชาบำบัดเนี่ยคนที่จะขอเนี่ยหนึ่งก็คือมีเป็นหน่วยงานที่เขารับรองสองก็คือว่าเคสหนึ่งเท่าไหร่
คุณสุวิทย์เลิศศรีค่ะ
คนที่จะอาชาบำบัดเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนของการบำบัดกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วมันตกประมาณเท่าไหร่ไม่ให้คิดว่าค่าเบรกค่าวิทยากรค่าอะไรนะครับแต่คิดยาวเลยว่าเคสหนึ่งเท่าไหร่ ก็เหมือนกับทางโรงพยาบาล ของโรงพยาบาลเราเนี่ยถ้ามีเคสที่หนักๆเลยคือต้องคณะกรรมการต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าเคสนี้จะจ่ายเท่าไหร่นะครับ อบจ.นี่ก็เป็นหน่วยที่จะเบิกเงินให้และเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับผมเป็นในส่วนของประธานพิจารณาในส่วนของ บ้านปรับปรุงสภาพบ้านนะครับไม่ได้มาอยู่ในส่วนของตัว อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็ตัวชดเชยอะไรต่างๆก็ให้ในส่วนของท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับเป็นคนดูแลนะครับตัวนี้ก็วันนี้ต้องขอบพระคุณในส่วนของทางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขุนหาญจะได้เป็นศูนย์ซ่อมให้กับเรา <laughs> เพราะหาคนขันอาสาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับและตรงกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับว่าเราใช้ในส่วนของคนพิการที่จะ มาทำตัวนี้นะครับ ก็ปีหน้ามีโอกาสนะครับก็ขุนหาญก็เสนอเข้าไปนะครับว่าเราขาดแคลนอะไรนะครับ มากน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ช่วยๆกันนะครับปีอบจ.เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยสมทบเงินขึ้นไปสปสช.ก็บอกว่า ยอดเงินเนี่ยเขาตั้งกองทุนฟื้นฟูเนี่ยที่8 บาทต่อหัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าศรีสะเกษมันยอด UC เท่าไหร่นะครับ ล้านนิดๆล้านนิดๆก็8 ล้านกว่านะครับก็ถ้าถึงตรงนั้นได้ก็น่าจะช่วยเหลือในส่วนของ ด้านสาธารณสุขได้มากนะครับก็วันนี้ต้องขอบพระคุณในส่วนของทาง โรงพยาบาลขุนหาญและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาต้อนรับแล้วก็เป็น partner เครือข่ายในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตอำเภอขุนหาญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับท่านครับ
สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษ พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
คือวันนี้นะครับในส่วนของอบจ.มาเนี่ยมาในนามของ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปีแรกนะครับปีแรก66เนี่ยคือปีแรกเลยที่เราได้งบประมาณปีแรกเราได้งบประมาณ2ล้านนะครับ2ล้านคืออบจ.เนี่ยมีงบให้2ล้านแล้วก็สปสช.สมทบมาอีก2ล้านได้เงิน4ล้าน เงิน4ล้านนี้ก็จะมีท่านนายแพทย์ท่านเป็นคณะกรรมการด้วยนะเห็นแกไปประชุมบ่อยนะครับท่านไป เราก็เจียดนะครับในส่วนของมันก็มีว่าตัวเงินกองทุนเพื่อพัฒนาสมรรถภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือว่า ตั้งในส่วนของศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการ ตัวนี้เราทำเกณฑ์นะครับออกมาว่า โรงพยาบาลศรีสะเกษเนี่ยขอได้ไม่เกิน500,000โรงพยาบาลชุมชนก็คือโรงพยาบาลนอกจากศรีสะเกษนี่ก็ลิมิตไว้ที่300,000นะครับ ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีแรกด้วยก็ได้นะครับมี งบประมาณอยู่ที่1.4 ล้านนะครับ1.4 ล้านมันปลายมันก็จำไม่ได้นะครับ แล้ว พอดีปีที่ผ่านมามีการตั้ง200,000เป็นเงินทำศูนย์ซ่อม ตัวเครื่องคนพิการนี่แหละครับแต่พอดีมันทำไม่ได้นะครับมันหาศูนย์ไม่ได้ก็เลยโอนเงินอีก200,000เข้ามาเป็น1.6 ล้านนะครับ1.6 ล้านทีนี้ก็ให้ในส่วนของแต่ละโรงพยาบาลของงบประมาณเข้าไป นะครับ วันที่ประชุมนะครับวันที่ประชุมก็เลยคุยกันก็เขามีคณะกรรมการประชุมนะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีนายแพทย์พิเชษฐ์ ท่านเป็นประธานใช่ไหม นายแพทย์พิเชษฐ์เป็นประธานท่านรองนะครับแล้วก็มี โรงพยาบาลกันทรลักษ์มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นกรรมการอบจ.ก็ตัวผมเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ แล้วในส่วนของวันที่ขอเข้าไปนะ เราก็มาดูเงินนะครับว่ามันอยู่ที่1,600,000ทำอย่างไร ตอนแรกก็คุยกันนะครับก็เลยมาในส่วนของโรงพยาบาลเล็กมันจะมีอยู่ประมาณสัก6โรงและมีโรงพยาบาลศรีสะเกษ1โรงที่ขอเข้าไป ก็โรงพยาบาลเล็กก็มาคุยกันนะครับก็น้องๆอะไรต่างๆคุยกันก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าโรงพยาบาลเล็กก็อยู่ที่ 211,000 แล้วในส่วนของโรงพยาบาลศรีสะเกษอยู่ที่ 370,000 นะครับ ศรีสะเกษนี่ ตอนแรก แบ่งงบประมาณไปแล้วนะครับทีนี้ตัวอุปกรณ์ที่จะให้ มาเริ่มแรกเดิมทีมีแค่13รายการนะครับ13รายการคณะกรรมการประชุมว่า13รายการเนี่ยมันไม่ครอบคลุมตัวของศูนย์เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันต้องจำเป็นต้องใช้ ก็เลยเพิ่มไปเป็น21นะครับ21รายการวันก่อนไปมอบ เครื่อง นี่แหละเปิดศูนย์ยืมคืนที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ โรงพยาบาลศรีสะเกษก็จะขอเพิ่มรายการ ก็บอกว่าไม่เป็นไรคณะกรรมการคุยกันเรามันอยู่ที่คณะกรรมการเขาบอกว่าเตียงลม ที่ใช้นะเพราะว่าตัว เมื่อกี้ได้เห็นเตียงลมด้วยที่ต้องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าศรีสะเกษก็มีเขาทำเตียงลมที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแต่ว่ามันคล้ายๆกับเป็นถุงน้ำเกลือที่ล้างช่องท้องแล้วมาทำเป็นเตียงและให้คนป่วยติดเตียงนอน ก็บอกว่ามันมีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ไหมถ้ามันมีก็ไม่เป็นไรก็เสนอเข้าไป เพราะว่าเขาบอกว่ามันแค่ตัวละ1,000 กว่าบาท สามารถที่จะซื้อให้ได้มากกว่านั้นแต่ถ้าแบบเตียงลมที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันก็หนึ่งคนไข้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีรายได้ ก็เสียบไฟฟ้าไว้ตลอดก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบอกว่าไม่เป็นไร มันอยู่ที่ท่านจะเสนอเองว่าเอาอย่างไรนะครับ ทีนี้กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการนะ ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส และก็ผู้ป่วยเฉียบพลันมันมีหลายส่วนนะครับที่เข้าไป อุปกรณ์ช่วยคนพิการนะมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ เราสามารถที่จะขี่ข้อมูลไปที่สปสช.แล้วมาใช้เงินกองทุน ตัวนี้ปีนี้เราตั้งไว้ที่ล้านแปดมันก็จำไม่ผิดนะ ล้านเท่าไหร่
9,900,000
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
แม่นบ่ เดี๋ยวอย่าพึ่งข้อมูลจะผิดนะล้านกว่านะครับล้านกว่า คือปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลศรีสะเกษค่อนข้างจะได้ตัวนี้เยอะ ก็จะขี่เอาไม้เท้าเอารถเข็นอะไรมันจะมีรายการอยู่แค่9รายการใช่ไหม มีรายการที่เขาประกาศ นักกายภาพลงไปแล้วคีย์ข้อมูลลงไปในระบบแต่ก่อนสปสช.จะเป็นคนจ่ายแต่ปีเดี๋ยวนี้เขาผลักภาระไปที่กองทุน คือบางทีเราคีย์ข้อมูลตรงนั้นไม่ใช่ศูนย์ยืมคืนครับเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการคือให้เลย เป็นรถเข็นก็ให้เลยแต่ว่าคนที่จะซื้อจัดจ้างคือโรงพยาบาลแล้วก็ให้คนพิการเข้าไป โดยผ่านกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ตอนนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ก็คุยกับทางโรงพยาบาล ขุนหาญอยู่นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า นักกายภาพที่ลงไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือทำกายภาพเนี่ยเขาจะมีเงินให้ เคส แต่เขาระบุนะครับว่าครั้งหนึ่งต่อเคสคือ150 บาท มาตรฐานเขาเลย หลายโรงพยาบาลคีย์เข้าไปเกินกว่า ก็ได้แค่150นะครับบางโรงพยาบาลได้แค่500ก็มีเอ้ย300บอก
150ก็มี
150ไม่รู้ว่าจะเอาเช็คไหมนะครับว่า150 บาท เพราะคีย์ข้อมูลเกินมันไม่ได้มันก็ได้แค่นั้นนะครับก็คือนักกายภาพที่ลงไปปฏิบัติงานแต่ไม่ซ้ำซ้อนนะครับสองไม่ซ้ำซ้อนของ CG ของอะไรที่เขาเบิกไปแล้วนะครับแล้วก็คีย์ข้อมูลตัวนี้เข้าไปได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยคุยกับโรงพยาบาลขุนหาญอยู่ว่า ปีนี้เราจะวกกลับมาว่าทำศูนย์ซ่อม ในส่วนของตัวอุปกรณ์คนพิการไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าหรือรถเข็นหรือแรงต่าง ขอโรงพยาบาลขุนหาญเป็นศูนย์ซ่อมให้ได้ไหม เพราะปีที่ผ่านมาเดินไปครั้งหนึ่งแล้วมันสะดุดมันไปไม่ได้ ตอนแรกโรงพยาบาลศรีสะเกษจะทำ แต่ทีนี้คนที่รับไปก็คือคุณหมอกับนักกายภาพคุณหมอตุตากับอะไร
คุณหมอ
เจ้าหน้าที่ ไปแล้วเจ้าหน้าที่ว่าไม่ไหวจะรับอย่างนั้นนะครับก็เลยหยุดไปทีนี้ก็ไปขุนหาญเพราะว่าขุนหาญก็มีศูนย์ขาเทียม ก็เลยว่ารถเข็นรถอะไรไปซ่อมตรงนั้นก็ขอให้ท่านเป็นศูนย์ต่อไปนี้อุปกรณ์ที่ในส่วนของคนพิการเนี่ยเขาส่งเข้าไปซ่อมตรงนั้นแต่ข้อสรุปก่อนนะครับนี่จะคุยให้ฟัง อีกส่วนหนึ่งก็คือ อบจ.ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ ปรับปรุงสภาพบ้านให้กับคนพิการ งบประมาณตั้งไว้ รายละไม่เกิน 50,000 พยุได้1หลัง นะครับ อย่าลืมนะสจ.มามอบพร้อมกันนะ <laughs> เพราะว่าวันมอบนะสจ.ต้องซื้อของไปให้เขาด้วย <laughs> คือ16หลังปีนี้16หลังนะครับ คือจุดใหญ่ใจความก็คือว่า คนที่จะ ได้รับงบประมาณตัวนี้1พิการ2ก็คือคนที่ภาวะพึ่งพิงนะครับ แต่คนยากจนไม่ได้นะครับไม่เข้าข่ายตรงนี้คนยากจนจะไปกินห้องปมจ.นะครับ ข้อแม้ก็คือว่าเงิน 50,000 ซื้อได้เฉพาะวัสดุก่อนค่าแรงท้องถิ่นรับผิดชอบ ก็จะเป็นลักษณะนั้น ทีนี้ 16 หลังปีหน้าตั้งไว้ที่ 2 ล้าน 2 ล้านก็กะว่าจะได้ประมาณสัก 44 หลังนะครับ แต่ตัวนี้มันผ่านไปที่ท้องถิ่น คือโรงพยาบาลนี้ท่านอาจจะรู้ข้อมูลว่าคนไหนพิการต้องปรับสภาพบ้านเลยท่าน ชี้ข้อมูลแล้วให้ท้องถิ่นเขาเป็นคนสนับสนุนเพราะงบเนี่ย มันลงมาที่โรงพยาบาลไม่ได้ งบมันต้องสนับสนุนโดยท้องถิ่นท้องถิ่นเป็นคนเบิกแต่เราเนี่ยรู้ข้อมูลว่าใครพิการที่ต้องการ ตัวที่นี้เพราะว่า ตัวนี้นี่คนที่จะเซ็นรับรองคือนักกายภาพนะครับไม่ใช่ อบต.เซ็นให้ไม่ได้นะครับ ว่า คนป่วยคนนี้เป็นพิการต้องอะไรนี้ไม่ เพราะกองทุนเขาไม่ดูเขาดูที่นักกายภาพที่ลงไปเซ็นแล้วก็ต้องรับความช่วยเหลือยังไงต่างๆมันก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่กองทุน เราช่วยเหลือนะครับ
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้าน